สวัสดีครับผมครูสมบัติเปรมพงศ์ครับ
สวัสดีครับผมครูไพศาลพวงแก้วครับ
ครับวันนี้ครูบัตรและครูไพศาลจะพาทุกท่านเข้าเยี่ยมชมภายในตึกอนุบาลของเรานะครับว่าตั้งแต่ชั้นอนุบาล1และอนุบาล3นะมีความสวยงามขนาดไหนไปชมกันเลยครับด้วยสถานการณ์โควิดตอนนี้ยังอันตรายนะครับการเข้าอาคารเรียนของเราแต่ละครั้งนะครับเราจะต้องมีการวัดอุณหภูมิร่างกายของเรานะครับ พร้อมแล้วใช่ไหมครับแต่พร้อมแล้วตามครูบัตรและครูไพศาลไปเที่ยวเยี่ยมชมจุดอนุบาลกันเลยครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาติดต่อเยี่ยมชมภายในตึกอนุบาลจะให้อนุญาตให้เข้าไปด้านในได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ขอบคุณมากครับ ครับเราไปเยี่ยมชมกิจกรรมยามเช้าของน้องอนุบาลและกิจกรรมการนั่งสมาธิกันครับ
และเราก็จะไปเยี่ยมชมน้องบริบาลกันครับ
ต่อด้วยเยี่ยมชมห้องน้องอนุบาล1ถึงห้องอนุบาล3ครับ
และห้องประกอบการต่างๆนะครับเช่นห้องศูนย์การเรียนรู้ห้องเลโก้ห้องเมโลเดียนและห้องดนตรีคีย์บอร์ดครับ
และห้องคอมพิวเตอร์ครับ
และจะให้ครูประจำชั้นพาพวกเราเข้าไปชมห้องเรียนกันเลยครับไปเลยครับ
ไปครับ
Up and down, up, up and down, left and right, left, left and right, up and down, up, up and down, left and right, left, left.
สวัสดีค่ะครูป๊อปปี้เองนะคะ วันนี้ค่ะครูป๊อปปี้จะพาไปพบกับชั้นเรียนบริบาลของเราเป็นน้องเล็กอนุบาล และวันนี้นะคะจะพาไปดูกิจกรรมในห้องเรียนค่ะ ว่ามีกิจกรรมอะไรน่าสนใจบ้าง ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเราไปพบกับครูประจำชั้นบริบาลกันเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับห้องเรียนบริบาลสำหรับห้องเรียนบริบาลมีการจัดหลักสูตรแบบบูรณาการ และแบบ Happiness ในการที่ผู้ปกครองส่งลูกๆมาโรงเรียน สิ่งที่ผู้ปกครองต้องการคือ เห็นลูกๆมีความสุขเมื่ออยู่ที่โรงเรียนค่ะ
สวัสดีค่ะ ชามโอสถานนท์จากวิชาดนตรีคีย์บอร์ดค่ะ วิชาดนตรีคีย์บอร์ดของชามเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นวิชาที่สอนให้เด็กๆ ได้รู้จักกับทฤษฎีดนตรีเบื้องต้นนะคะ ในวิชานี้เด็กๆ ก็จะได้เริ่มพื้นฐานการอ่านโน้ตนะคะ ตัวโดเรมีฟาซอน แล้วก็จะมีเพลงที่สมวัยเขานะคะ สอนเด็กๆ เพลงร่วมสมัยอย่างเช่น Baby Shark Mary Had a Little Lamb นะคะ แล้วก็นอกจากนั้นค่ะก็จะได้ฝึกการเล่นสเกลด้วยค่ะ การเล่นสเกลเนี่ยนะคะก็จะเป็นการที่เด็กๆสามารถฝึกการขยับกล้ามเนื้อมัดเล็กของเด็กๆนะคะ ซึ่งจะต่อยอดในเวลาที่เด็กๆโตขึ้น พื้นฐานตรงนี้เนี่ยค่ะจะช่วยทำให้เขามีทักษะอื่นๆ ในชีวิตประจำวันด้วยค่ะ
เด็กๆครับวันนี้นะครับวิชาเมโลเดียนของเรานะครับ เราจะมาเรียนการวางมือนะครับ บนเมโลเดียนกันนะครับ ลูกนะ มือที่เราใช้วางเป็นมืออะไรครับ มือข้างไหน มือขวาใช่ไหมเราก็เอามือขวานี่วางไว้เลยนะครับ สมมตินี่อันนี้นะข้างนี้นะแล้วก็เอานิ้วโป้งโน้ตอะไรลูก โดวางไว้ตรงโน้ตโดโน้ตโดตัวอะไรครับ ดอเด็กใช่ไหมครับวางไว้ตรงดอเด็ก
เด็กๆเขาพูดภาษาอังกฤษได้คล่องแคล่วมากเลย บวกกับว่าที่เนี่ยมี bilingual ที่ โอเคมาก ไม่ว่าจะเป็นการเข้าแถวในตอนเช้าที่ ถ้าเป็นโรงเรียนอื่นก็จะมีที่ฝนเคยเจอนะคะ ก็จะมีแบบว่าพูดภาษาไทยกับภาษาอังกฤษคู่กัน แต่ที่นี่จะเป็นภาษาไทย ภาษาอังกฤษและภาษาจีนคู่กัน ซึ่งฝนรู้สึกว่าที่เนี่ยค่อนข้างที่จะแน่นภาษา3ภาษามาก แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะ เมื่อลิต้าได้มาเรียนที่นี่ confirm ค่ะน้องลิต้าพูดภาษาอังกฤษพูดภาษาจีนได้ดีมากทุกภาษาเลย
คุณแม่ชอบความเป็นสัดส่วนของอาคารเรียนสถานที่นะคะ อาคารสถานที่เขาแบ่งแยกในแต่ละระดับชั้นได้อย่างชัดเจน มีความโล่งโปร่งสบายนะคะถ้าน้องได้มาเรียนน้อง คงชอบนะคะ
คุณแม่ได้มองสถานที่เรียนว่ามีโรงเรียนไหนที่เหมาะสมกับลูกของเราบ้างอะค่ะ คุณแม่ก็เลยตัดสินใจกับคุณพ่อว่าที่ตรงนี้แหละค่ะเหมาะที่สุดเหมาะทั้งการเดินทางสะดวกกับบ้านของเราที่อยู่ใกล้กับโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เข้าป.1 ต่อไปคุณแม่ก็ให้น้องอยู่ที่โรงเรียน Phraharuthai Nonthaburi ต่อไปค่ะ